สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะใช้ทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์มาใช้กับตัว JavaScript นะครับ โดยสมมติเราประกาศตัวแปรก็เป็น var นะครับ สมมติผมประกาศตัวแปรชื่อว่า coconut แล้วก็ให้มันมีค่าเท่ากับ สิบ จากนั้นถ้าเกิดเราต้องการบวกมันครับก็เอาตัวแปร coconut เนี่ยไปบวกโดยการเราก็ตั้งต้นโดยชื่อตัวแปร coconut มีค่าเท่ากับ coconut แบบนี้แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายบวก สมมติว่าบวก หนึ่ง แล้วก็ใส่ semicolon นะครับ จากนั้นเราจะให้มันแสดงทาง console ก็เป็น console dot log ภายในวงเล็บ แล้วก็ใช้ตัวแปร coconut แบบนี้ โอเคครับ มันก็จะบวกเพิ่มขึ้นมาก็เป็น สิบเอ็ด แบบนี้เลย จากนั้นถ้าสมมติว่าเป็นลบ ตรงนี้ผมก็จะใส่ double slash เป็นการคอมเมนต์ สมมติว่ามันเป็นลบนะครับ เราก็เปลี่ยนจากบวกเป็นลบแบบนี้ มันก็จะเหลือ เก้า ครับ ตรงนี้เหลือ เก้า ถัดไป ถ้าเกิดว่าจะให้มันเป็นคูณ เราก็ใช้ ใช้ตัวคูณแบบนี้เลย สมมติว่าคูณ คูณ สอง ก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบ นะครับ ค่าของโคนัทได้มาเป็น ยี่สิบ ถัดไปถ้าเป็นตัวหาร ถ้าเป็นตัวหารนะครับ ก็ใช้แบบนี้เลย ตัวหาร มันก็จะเหลือ ห้า นะครับ สิบ หาร สอง ก็เหลือ ห้า ทีนี้นะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่หาเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเป็นการหาตัวเศษที่เหลือจากการคูณ หมายความว่าสมมติเราเอา coconut เปอร์เซ็นต์สามเนี่ย หมายความว่าเอา สิบ หารด้วย สาม มันก็จะได้คูณไป สาม ครั้ง จากนั้นก็ สาม สาม เก้า นะครับ เอา เก้า ลบ เอา สิบ ลบ เก้า ก็เหลือ หนึ่ง ผลลัพธ์ที่ออกมามันจะออกเป็น หนึ่ง ก็คือตัวเศษที่เหลือจากการการหารนั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนของสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ ถัดมาถ้าเกิดเราต้องการเป็น shortcut หรือว่าเป็นสูตรลัด เราไม่ต้องจำเป็นต้องเขียนตัวแปรสอง สองครั้งนะครับ เราสามารถเขียนครั้งเดียวได้ การเขียน coconut แบบนี้ สมมติว่าเราจะบวก หนึ่ง เราก็บวกแล้วก็เท่ากับไปเลย บวกเท่ากับ หนึ่ง แบบนี้ไปเลยนะครับ อ่า มันก็จะได้ออกมาผลลัพธ์เท่ากัน ก็คือ สิบเอ็ด หรือถ้าเป็น หรือถ้าเป็นลบ ตรงนี้นะครับจากบวกตรงนี้เราก็เป็นเป็นลบแบบนี้ ก็จะได้เป็นเก้าเหมือนกัน หรือถ้าหากเป็นคูณ ตรงนี้เราใส่ไปคูณสอง ก็ออกมาเป็นยี่สิบ หรือถ้าเป็นหารนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่ไปหารสอง ก็ออกมาเป็นห้าเหมือนกันนะครับ หรือถ้าเกิด เป็น เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เท่ากับตรงนี้เราก็กำหนดให้มันหารไม่ลงตัวนะครับ มันจะได้ออกมา ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง ทีนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ตัวยกกำลังนะครับ ตัวยกกำลัง ตัวยกกำลังเนี่ยเราจะใช้ คูณสองครั้งแบบนี้ อันนี้คือยกกำลังคูณสองครั้ง สมมติว่าเอาสิบยกกำลังสองก็ คูณสองครั้งแล้วตามด้วยเลขยกกำลัง อ่านะครับ มันก็จะออกมาได้เป็นหนึ่งร้อยนะครับ สิบยกกำลังสองก็ได้หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับก็เหมือนกัน สมมติว่า เรายกกำลังสิบยกกำลังสาม ครับ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งพัน แบบนี้เลย ถัดมานะครับ ถ้าเกิดเรามีการบวกลบคูณหารเนี่ยหลายๆตัวแบบนี้ครับ เราจะใช้ลำดับขั้นในการคิดเลขยังไงนะครับ มันก็จะมีสูตรลำดับขั้นอยู่อย่างนี้ก็คือลำดับที่หนึ่งเราจะคิดภายในวงเล็บก่อน ลำดับที่สองเราจะคิดเลขยกกำลังก่อน ลำดับที่สามเราจะคิดการคูณ จากนั้นก็ต่อด้วยการหาร ลำดับที่สี่เราจะคิดการบวก แล้วก็เป็นการลบเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ทีนี้โจทย์มีลักษณะอย่างนี้คือ ยี่สิบบวกห้า คูณด้วยสอง เวลาเราจะทำนะครับ เราก็มาดูลำดับ เราเห็นว่าการคูณเนี่ยมันมาก่อนบวก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาห้าคูณสอง ก่อนแล้วก็ไปบวก ยี่สิบ ห้าคูณสองก็ได้ สิบ แล้วก็ไปบวก ยี่สิบ ก็จะได้ สามสิบ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเอา ยี่สิบบวกห้า ได้ ยี่สิบห้า ไปคูณสอง มันจะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ห้าสิบ ถัดมาผมจะยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่ง สมมติว่าเรามีวงเล็บอยู่ สมมตินะครับว่าเป็น สิบ บวกสอง จากนั้นเอาไป หาร ครับสัก สาม แบบนี้ เราก็ นะครับจะต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือ สิบบวกสอง ได้เป็น สิบสอง หารสาม เราก็เหลือ สี่ แบบนี้ โอเค นี่คือทั้งหมดในการนำทักษะการคิดทางคณิตศาสตร์มาใช้กับ JavaScript